ลุยๆกันอีกแล้ววันนี้พวกเราชาวลุยกองข่าวนะคะคุณผู้ชม เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วันนี้ นัดกับพี่ออส ให้ขนฟางมาเยอะๆ เราก็เลยจัดเลย พี่ออส
อ๋อครับผม
โอ้ยสวัสดีค่ะพี่ออสบอกให้เอาฟางมา
ครับ
หนูเลยขนมาทั้งก้อนแบบนี้ค่ะพร้อมไหมอะ
มาเลย <laughs> ครับกำลังรออยู่เนี่ยครับ <laughs> จะเผาไก่ครับผมไก่อบฟางครับ
อู้หนักเหมือนกันนะเนี่ย เอามาทำอะไรอะคะพี่ออส แล้วเราก็อบกลางทุ่งนาอย่างเงี้ยเลยนะพี่ออสค่ะ
ครับอบข้างในครับ
โว้ว
ขายที่ร้านอบเป็นตัวอบสดๆนะครับเหมือนไมโครเวฟทางเหนือครับ
อ่าเป็นไมโครเวฟทางเหนือค่ะคุณ
<laughs>
หอมไก่สิคะ น่าทานมากเลย เนื้อหนึบมาก แล้วหมักมาอย่างดี อันนี้คือหมักอะไรยังไงบ้างคะ
ใส่เลย หมักสูตรของทางร้านครับผม
จ้า
ครับไก่ไก่บ้านครับผมครับ
แล้วทำไมต้องมาเผาอะไรพี่ออสแล้วมีฟงมีฟางอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ
เออมันต้องอบครับต้องอบฟางครับ
แล้วเราก็อบกลางทุ่งนาอย่างเงี้ยเลยนะพี่ออสค่ะ
ครับอบข้างในครับ
โว้ว
ขายที่ร้านอบเป็นตัวอบสดๆนะครับ
จ้า
ถ้าสั่งเป็นตัวก็อบเป็นตัวให้เขาครับ
อ๋ออบเป็นตัวคือลูกค้าก็นั่งทานที่นี่ได้เลย
ครับ ครับผมได้ครับ
เตรียมเสียบที่พร้อมจะอบฟางเนี่ยใช้เวลาหมักเท่าไหร่คะ
ก็หมักทิ้งไว้ประมาณครึ่งวันครับผม
อู้นานเหมือนกันนะ
ครับหมักเครื่องทิ้งไว้ครับ
อ่า อันนี้เราจะเข้าสู่กรรมวิธีแล้ว
ครับ
หนูหนูหนูช่วยอะไรได้บ้างคะ
ปิ๊บ <laughs> เดี๋ยวช่วยใส่ฟางก็ได้ครับ
ช่วยใส่ฟางโอเคได้เลยค่ะไม่ต้องใส่ไฟเนาะเราไม่ต้องเดี๋ยวจะร้อนไปนิดนึงนะคะ
ครับครับผม ครับครับผม
อ่ะอบทีนึงกี่ตัวคะพี่ออส
แต่รอบนี้ห้าตัวครับผม
พี่ออสได้สูตรมาจากไหนว่าเราต้องใช้แบบนี้ค่ะพี่ออส
ทางบ้านเพื่อนฝูงกันนะครับ <laughs> ในวง
อ๋อ เป็นคนในวงก็สนใจให้ฮาแหละว่างั้นอ่า
ครับผมใช่ครับผม
ว่างั้นว่างั้นว่าสั้น
<laughs> ครับครับ
เออแล้วที่พี่ออสทำตัวไก่อบฟางมานานเท่าไหร่อะคะ
ร้านนี้เปิดมาสามปีแล้วครับ
สามปีแล้วคุณผู้ชม
ครับผมใช่ครับ
แล้วก็เป็นแบบพื้นที่แบบโอเพนก็คือเปิดให้คนมานั่งได้แล้วก็แบบสูดอากาศบริสุทธิ์นะจ๊ะคุณ
ครับ
พี่อยากให้ช่วยอะไรบอกได้นะ
ครับหยิบเลยหยิบ
หยิบฟาง
น้องน้องหยิบหยิบช่วยใส่เลยครับผม ครับผม ครับ
อันนี้เหรอคะพี่ออสใส่อย่างนี้เลยเหรอ
ครับครับเดี๋ยวให้น้องเขาใส่ช่วยครับผมเอาพูนพูนนี่เต็มเต็มนี่ครับ
เอาพูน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 
ครับถ้าสั่งสิบตัวก็ใส่สองกองกองละห้าตัวครับถ้ามันรีบครับเอายัง
จ้ะ
อ่าโอเคนะครับผมน้องจุดเลย
อันนี้ถ้าอย่างนี้เราอบประมาณกี่นาทีคะพี่ออสกว่าเราจะได้ไก่ที่
ต้องใส่แบบนี้สามรอบครับ
อ๋อใส่ในสามรอบ
ปล่อยให้มันร้อนร้อนเสร็จแล้วก็มันเย็นคลายก็ใส่อีกรอบอีกรอบประมาณสามรอบสุกครับผม
ค่ะ อ่า เดี๋ยวค่ะคุณทำอะไรนะคะจุดอะไรนะจ๊ะ
จุดไฟจุดไฟครับผม
จุดไฟที่ภาษาเหนือเขาเรียกอะไรนะเจ้า
ดังไฟ
อ๋อ
ดังไฟ
ดังไฟ หลักๆก็คือฟางจะต้องไม่เปียกถูกไหมพี่ออสค่ะเราจะต้องเอาแห้งที่สุด
ครับนี่อีกนิดหน่อยได้อยู่ครับผม
แต่ไม่ต้องห่วงเขาดูอยู่นะคุณผู้ชมทั้งหมดสามรอบ
ครับ
ก็เวลาประมาณเท่าไหร่คะพี่ออสกว่าเราจะแบบได้ทานจริงๆก็
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับถ้าเยอะๆถ้าไม่กี่ตัวก็ประมาณสิบห้านาทีแล้วครับครับ
อืม จ้า รอไปก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเรามาใส่ฟางรอบที่สองกันส่วนใหญ่เมนูนี้นี่หน้าหนาวคนน่าจะชอบไหมพี่ออสค่ะ
ครับผมจะชอบครับผมปี๊บมันจะลั่นปิ๊บปุ๊บปุ๊บ
อ๋อปี๊บจะลั่นได้ยินเสียงปี๊บปั๊บ
มันร้อน เออมันร้อนครับเหมือนไมโครเวฟทางเหนือครับ
ลั่น อ๋อเป็นไมโครเวฟทางเหนือค่ะคุณ
<laughs> ค่อยๆบ่มมันครับ
จ้า
ใส่ทีเดียวมันก็จะไหม้ครับ
จ้า
ไม่ข้างนอกข้างในมันไม่สุก
อืม
ต้องค่อยๆใส่ใส่ทีน้อยสามรอบ
จ้า รอบที่สองนะคะคุณผู้ชมในการที่เราเติมฟางเข้าไปนะคะแล้วก็จะรอให้อบจนมันมอดไปนี่ไฟลุกแล้ว พร้อมแล้วค่ะคุณผู้ชมรอบที่สามเราสุ่มฟางไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับไก่อบฟางของเราเตรียมกระมังมาลองไก่เลยอันนี้คือสุกแล้วนะคุณผู้ชมคือละอุไฟก็จะลุกโชนแต่ละรอบพี่ออเรียกว่าไมโครเวฟล้านนา
อืม ครับ
ไม่ธรรมดาวิแล้วหอมมากเลยอ่ะหอมมากเลยหอมมากเลย
อ่าครับ
หอมไก่สิคะน่าทานมากเลยอ่าระวังไม่ร้อนเหรอพี่ออสจับปี๊บมือเปล่าร้อนไหมคะพี่ออส
ร้อนอยู่ก็ทำบ่อยมันชินแล้วครับ
ร้อนอยู่เหมือนแบบก็ได้อยู่อ่ะก็ร้อนอ่ะ
ครับ
ว้ายได้เรื่องเลยร้อนจริง
ลองดู ครับ
โอ้โห
อืม อ่าครับ <laughs> ในในขวดนี่จะใส่ตะไคร้ครับ
ตะไคร้
ตะไคร้หน่อยๆมันจะมันหอมครับ
ถึงว่ามันมีกลิ่นหอมตะไคร้
ครับ
สูตรเด่นของเขา
เปิดน้ำใส่เลย
พร้อม กิน แต่ไม่ได้กินทั้งหมดนี้นะเดี๋ยวต้องมีลูกค้าที่ต้องทานอีกไปเดี๋ยวไปเสิร์ฟกัน คุณผู้ชมคะหลักใหญ่ใจความของเรานะคะก็คือการมารับประทานไก่อบฟางที่เขาอบสดๆให้รับประทานที่ร้านนี้เลยนะคะเนื้อเนี่ยก็จะเป็นเนื้อไก่บ้านแบบ ฉ่ำๆเพิ่งอบเสร็จเลยสดๆร้อนๆน่าทานมากเลยอ่ะเนื้อไก่คือนุ่มแต่ตัวของไก่บ้านเนี่ยเขาจะมีความเหนียวเหนียวหนึบๆของเขานะคะทานกับน้ำจิ้มแจ่ว ไก่อบฟางนะ ชิมก่อนเดี๋ยวจะเล่าบรรยากาศนิดนึง อืมดีงามมากแจ่วดีตัวของไก่อบฟางนะคะคุณผู้ชม เนื้อหนึบมากแล้วหมักมาอย่างดี หอมกลิ่นเขาเรียกว่าสมุนไพรที่เขาหมักไว้อะค่ะ หนังคือแบบ ดูแบบหนึบอะ อืม ดีอะดีต่อใจมากไม่เผ็ดนะคุณผู้ชมคือมันหอมมีความหอมตะไคร้ส่วนนี้ค่ะเป็นน้ำที่แบบมาจากการที่เราอบไก่มันก็จะมีน้ำออกมาแล้วมีเครื่องในอยู่ในนี้อืม อันนี้แบบน่ากินมากเลย กลิ่นคือเด้งมากอืม อืมอืม กรอบเด้ง ดีทานไก่ ก็ต้องมีส้มตำแกล้มอืม อืม ส้มตำแซ่บจิ้มแจ่วไปแล้วนะคะเราลองจิ้มน้ำจิ้มหวานเขาดู ถ้าหิวมากคงกินตัวเดียวได้ทั้งตัวเลยอะแล้วคือทาน ในที่โล่งแจ้งบรรยากาศข้างหลังเป็นทุ่งนาคุณผู้ชม ดินเนอร์ใต้แสงจันทร์ไม่สามารถที่จะ move on ออกจากไก่อบฟางได้เลย ตัดใจไม่ได้จริงๆอืมต้องมา เป็นร้านลับๆโอ้ยยังไม่กินลาบนี่เป็นลาบคั่วนะคะคุณผู้ชม อืมเป็นลาบสไตล์เหนืออือหือ ยังไม่อิ่มค่ะแต่ว่าจำใจจะต้องวางช้อนนะคุณผู้ชมเพราะว่าวันนี้หมดเวลาของลุยกองข่าวแล้วนะคะใครที่อยากจะแวะมารับประทานอาหารในสไตล์บรรยากาศแบบชิลๆริมทุ่งนานะคะก็มากันได้ที่แม่ท่าช้างกลางโต้งอยู่ที่เชียงใหม่นะคะอยู่ที่หางดงนั่นเองใครอยากจะติดตามข้อมูลนะคะก็สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้เราจะขึ้นไว้ด้านล่างหน้าจอค่ะและสามารถติดตามรายการลุยกองข่าวได้ทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะแล้วพบกับปัดได้ใหม่สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ชมลุยกองข่าวทาง True for You ช่อง ยี่สิบสี่ แล้วนะคะอย่าลืมเข้ามากดดูรายการย้อนหลังของเราได้ทาง YouTube และอย่าลืมกด subscribe ด้วยคุณจะได้ชมรายการของเราก่อนใครพร้อมจะลือทุกที่เลยจ้า